ฉันก็ให้เพิ่นเสลียงเข้ามาบ่นี่บ่อันนี้บ่นะ
อืมทางทาง ทางไอ้เตียงก็มาเด้อเนาะ
อ้าวรถไฟ
เออไอ้เตียง
อ๋อเดี๋ยวมันต้องแท้
อืม
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
แฮงโดยพี่น้องกราบสบายดีเด้อเนาะกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้ออ่าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพ่อพี่น้องเอ้ยหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะแล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอ่าคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยโดยพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวคำก็ได้อ่าเดินทางมาอยู่ที่บ้านแก้งกระเบาพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มีอ่านายช่างเพิ่นมาเทคานพ่อพี่น้องอ่าทางบ่าวคำมามื้อนี้ก็พ่อพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตหรือว่ามาถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าอ่านายช่างเพิ่นมาเฮ็ดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้บ่าวคำก็บ่ได้มาพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็ได้มานำกันกับทีมงานอ่าครบทุกคนพ่อพี่น้องเอ้ยอืมบรรยากาศอ่าเริ่มบ่ายๆพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้เนาะก็เบิ่งอ่าเพิ่นคือสิเฮ็ดมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปพ่อพี่น้องเอ้ยเข้าไปโอ้เบิ่งก่อนโอ้ไปเบิ่งก่อนสบายดีเด้ออ้ายเด้อสบายดีเด้อ <laughs> สบายดี
สวัสดี
<laughs> โอ้หากะมาเฮ็ดได้จักมื้อแล้วอ้ายนี่
แล้วก็มาวานนี่
วานนี่บ่อืมมื้อวานนี่อ่าเฮ็ดอันนี้บ่เหล็กนี่เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นกำลังอ่านั่น
อ่าเนาะสบายดีเด้อ
<laughs> เข้ามาพร้อมกันกับบ่าวเวียดเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเออสงสัยอ่ามื้อวานนี่มาอันนี้เหล็กนี่บ่
มามา
มัดเหล็กโอ้
มาได้จังมื้อแล้วอ้ายนี่นะสองนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
มาวานนี่ก็มื้อนี้
มัดเหล็กเพิ่นวานนี่ก็
มื้อนี้มาที่แบบแล้วก็โอเคเลยได้บ่มื้อนี้
ทางอื่นเพิ่นกำลังตักน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่คำก็คือสิได้ถ่ายอ่า
สองสามมื้อปลาย
รอบๆเรือนนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยให้กับพ่อพี่น้องเบิ่งอ่าอ่าโดยๆเอ้ยสบายดีเนาะเอ้ยเนาะ <laughs> สบายดียังตักน้ำบ่ตักน้ำหิวน้ำมาให้อ่าอ้ายช่างเพิ่นพี่น้องโอเคโอเคเดี๋ยวอ่าสิให้ทางเอื้อยเพิ่นน่ะเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ <laughs> เนาะ แต่แหละมันแบบยังบ่ครบปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า น้ำอ่าที่ว่าบาดาลยังบ่ได้เจาะนะพ่อพี่น้อง เออ เป็นซ่านไปไปเบิ่งในสวนผักเพิ่นก่อนพ่อพี่น้อง แห่แห่กับทรายเพิ่นก็ยังเท่านี้พ่อพี่น้องแต่ว่าทางบ่จิตเพิ่นสิเอามาใหม่บ่เนาะหรือจั่งใดเบิ่งไปไปไปเบิ่งหาน้ำสร้างก่อน อึบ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 จั่งใดเนาะตักก็ขึ้นมาเทื่อเทื่อละน้อยบ่เอ่ยนะ
โดย
เออ
ไปหิวอยู่น้องแหละแต่ว่าเอาอยู่นี่แหละ
เอ้าคือบกแล้วบัดนี้
อัด
เบิดเท่านี้บ่น้ำบ่ได้ไหลเนาะบัดนี้
อัดน้ำอีกเพิ่ม
อัดเลย
โอ้
อ่า
มันบอกอัดมันก็เต็มเบื่อๆแหละ
อัดไว้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
ที่ข้ามแบบนั้นคืออาน้ำ
อ่าสบายดีนะครับน้องเพชร
โอ้ยสบายดี
เออสบายดีเด้อมื้อนี้เด้อ
เออ <laughs> แบบทางเอื้อยเองบ่อัดไว้
คนอยู่สวนบ่
เฮ็ดสวนบ่
โอ้น้ำนี่แห้งไว้แท้นี่
อัดน้ำ
<laughs> เพิ่นอัดไว้บ่เวียดเด้
โอ้อัดอยู่ทางเทิงบ่
โดยมันบ่อัดกับบ่
แม่น
เบิ่งเนาะส่องเบิ่งก่อนให้พี่น้องเอ้ย
แห้ง
ใกล้สิเบิดเด้อนี่
อืมใจสิเบิดแล้วบ่วะครับ
โดย
แม่น
โอ้ถึงแล้วบ่น่ะ
คุ้งแล้ว คุ้งแล้ว
คุ้งเลยเนาะ
โอ้ <laughs> นี่สิพ่ออยู่บ่ใช่น้ำบัดนี้
พ่อไปตัก
อืมเด้อพ่อพี่น้องแค่น่ะ
น้อง
บ่มีน้ำ
แหล่งน้ำ
อันนี้เห็นทางเอื้อยเพิ่นหิ้วมาแต่ทางนั้นพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าหนองน้ำใสๆพุ่นแหละปู่
ได้เอา
หิ้วมา
สร้าง
ตำบักหุ่งกับต้มไข่
อื มครับพี่น้องเอ้ย
ไข่ข้าว
ตำ
กับสมพักโดยไปแล้ว
ต้มไข่ต้มผัก ของแซ่บได้อเนาะบ่ครับ
แม่นของแซ่บ
ตำหุ่งนี่โยไปอันงานอันนั่นลูกบ่คำมื้อน่ะมัวแต่ตำบักหุ่งอย่างเดียวไอ้ทางนี้เนาะ
แม่น <laughs>
ขาดบ่ได้แต่อาหารรักตำหุ่ง
เออ เนาะ
โดยมื้อใดมื้อนั้นตำหุ่ง
อ่าคือว่าแหละผู้ผู้บางคนนี่ก็สิมักแบบหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
โอ้นี่ก็ถ้าว่าแกงหน่อไม้กับมันตำหุ่งนี่โย
ตำหุ่งแกงหน่อไม้
โอ้ย
เออสุดยอดเลยได้
สุดยอด
แล้ว
เบิดเท่านั้นเด้อาหารบ้านเรา
ของคู่กันตำหุ่งกับแกงหน่อไม้
แม่น
นี่
น้องๆเพิ่นไปโรงเรียนเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยมีไปโรงเรียน
เออ
แล้วทางสร้างเพิ่นก็มากดเหล็กกดหยังเนาะข้างนอก
<laughs> แม่นสร้างเพิ่นนี่หากสิมาสองมื้อนี้เนาะเอื้อย
โดยสองคนนี้
เอออ่าประมาณอีกสองมื้อสามมื้อจักเนาะสิแล้วเนาะ
มื้อนี้คือสิแล้วแม่นบ่เทคานนี่เนาะ
เทคานนะ
โดย
เนาะเพราะว่าเพิ่นเทมื้อนี้มื้อเช้านี่เพิ่นได้แกะได้บ่คำเลย
โอ
โดย้แล้วมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็มาแก้แบบแล้วก็
แกะเพิ่นก็ตีแบบตีแบบก็เท
เทตัวนี้ต่อเนาะ
โดยมาตีแบบต่อ
อ่า
นี่เนาะจ้างแบบว่าทั้งจ้างทั้งเฮ็ดช่วยพี่น้องน้ำเพชรนี่
โดย
เนาะ
เพิ่นเอาประสบการณ์
เออบางทีมีประสบการณ์เนาะ
แม่นเนาะต่อไป ถามเพื่อนเองเลยบัดนี้
โดย
<laughs>
ถ้าบ่เบิ่งเราก็บ่เป็นเนาะ
แม่นต้องเฮ็ดเรียนไปนำ
แม่น
แม่นแล้วถ้าเพิ่นถามก็ตอบบ่ได้อีกถ้าว่าบ่เป็นบ่
เออ
แม่นแหล้วต้องเรียนรู้นำเพิ่นไปนำหั้นแหละเนาะ
นั่นอยู่นำเพิ่น โดยแม่นแล้ว
ค่อยจับค่อยบายไปนำเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะเอื้อย
โอ้มาเบิ่งทางที่คือบ่คำเนาะโอ้เป็นสูงเลยบ่คำเอ้ย
สูงเดะ สูงขนาด
ท่วมห้องแล้วค่ะ
เบิ่งนี่ประมาณเพียงคอบ่คำเอ้ย
โดยเพียงพอ
แม่นแหละ
นี่เด้คันว่าอันจั่งใด๋ใช้เรื่องเอาเอาดมเอาดินเข้านี่นะ
ทางเขาเตียงเพิ่นก็มาถามแต่ว่ายังบ่ได้คำตอบ
เออ
ก็รู้อยู่บ่ว่าดินนี่รถหนึ่งเท่าใด
รถละสองแสนดันพร้อม
สองแสนดันพร้อม
โอ้สองแสน
แม่นแล้วดันพร้อม
ไล่ๆเบิ่งแล้วนี่สิตกกว่าอยู่วังอยู่สามสิบรถไป
ดินแดงเฮานี่แหละว่าเนาะ บ่เวียดดินแดงเฮานี่แหละว่า
แม่นๆๆ
อ่ายันว่าคือน้องธงคือเอาดินอันทรายอันเขาเจ้าขวดมานี่
โอ้
เปลืองเนาะนั่นน่ะ
มันมันก็แล้วแต่ผู้บางคนเพิ่นก็เอาดินทรายมันดี
ฮะ โอ้
ก็แล้วแต่ผู้มักบ่ครับเอ้ย
กว่าเพิ่นว่า
แม่นบ่
แล้ว
ขึ้นกับงบแหน่แหละ
อืม
ดินทรายผัดแพงรถละเจ็ดแสนห้า
โดยโดยแม่นแหละ
แม่
โดย
รถหนึ่งเจ็ดแสนเจ้าสิสู้ไหวบ่บ่ครับ
บ่ไหวแล้วเนาะ
ไหว
เอาตามงบตามประมาณเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่าเอาตามงบตามประมาณนั่นแหละเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่าดินแดงนี่ก็ส่วนหลายก็มีแต่ดินแดงแหละในบ้านในเมืองเรานี่เนาะ
แม่น แต่ดินแดงอะนะเบิดน้ำบ่
ไปได้
ยากเด้เนาะ
ขุดบ่ได้เลิกปานใด
อันจักท่อนแม่น้องน้ำเพชรเอาลงนี่นะ
หาท่อ
โธ่
อ่าท่อน
พี่น้องเอ้ย
โอ้ท่อนหนึ่งก็ยังบ่เต็มเนาะบาดนี้
เออมีอัน
นั่นส่วนพักเอามันไปตักหนองบ่บาดนี้
ปลาซิวอีกเนาะ
ไปตักอยู่หนองพู้นแหละ
มื้อนี้ยังทันได้ฮดอยู่บ่
ขุดตั้งแต่ตอนเช้าไปแล้ว
อืมๆๆวันนี้ก็ได้มีโอกาสพี่น้องเอ้ยมีโอกาสเข้ามา
ตอนแรกตอนแรก
หาห้องรถตอนเช้าของมือตุ่ม
อ่าชมบรรยากาศอยู่เรือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ
เราฮดเช้าแรกเช้าแรกโอ้นั่นรถไฟได้เหรอ
้ คักขนาดพี่น้อง
บ่แม่นมันอักมา
อ่าสวนผักเพิ่น
มื้อเพิ่นมาก็ยัง
กว้างหลาย
หลาย
เออพี่น้องเอ้ยนั่นสิแม่นผักหยังเด้เนาะทางอ่าเพิ่นกำลังอ่าหว่านอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นจั่งใดโอ้ <laughs> ก็มีแต่ว่าอ่าถ้าลุ้นถ้าชมอ่าต่อไปพี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำคำบ่ได้ใด
อ่า
เป็นน้ำคำตลอดปีตลอดชาติเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเห็นอยู่อันทางไปดงไปพี่น้องเลยเนาะไปอยู่ตลอดเนาะบ่ครับ
อืมแม่นแม่นแม่นเข้าไปนั่งอยู่ร่มพู้นก็ได้ดอกว่าเวีย
ได้ได้เนาะก็ยืนอาบแดดแหน่หน่อยเนาะเพื่อความขาวบ่ครับเอ้ย
แม่น <laughs>
เออมันก็แดดแน่แหละพี่น้องเลยเนาะอ่าทั้งแดดทั้งลมมื้อนี้
แม่นยันว่าแดด แม่นทางแม่ตู้เพิ่นบ่ได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยเพิ่นอยู่เรือนเอาหลาน
โอ
ทั้งน้องจกก็บ่ได้มาน้องอัน
้ อืม
ไปโรงเรียน
น้ำเพชรก็บ่ได้มาน้องแก้มโยดก็บ่ได้มามื้อนี้
เออ <laughs> อยู่ในแม่ตู้เด้เนาะ
โดยอยู่กับแม่ตู้เพราะว่าเอามามันเพิ่นโสได้ซะ
อา อืม
ที่จริงชื่อน้องเพิ่นนี่ชื่ออันใดผู้อันน้อยๆนะ
ก็เลยบ่เอาเพิ่นมา น้องสุขสวรรค์
สุขสวรรค์
สุขสวรรค์เอิ้นแต่แก้ม
โดย
อืม
โยดบ่ครับเอ้ย
<laughs>
โดย เพิ่นเกิดวันศุกร์เลยตั้งชื่อสุขสวรรค์
เออ เกิดอ่าวันศุกร์
โดย
บัดลูกบ่คำนี่สิเกิดวันหยัง
ลูกบ่คำวันพฤหัส
วันพฤหัส
แม่น
ได้จักเดือนแหละ
สองเดือนกับอ่ามื้อนี้วันวันที่หยังเนาะที่แปดบ่เจ็ดบ่
เจ็ด แปดบ่อ้อจ้ะ
เจ็ด วันที่เจ็ด
สองเดือนกับเจ็ดมื้อว่าเวียด
อืม
โดย
แม่น
ฮอดปีเพิ่นบ่เพิ่นยังเฮ็ดให้เฮ็ดวันเกิดวันหยัง
จังว่านี่เด้อนี่ก็
อยู่ยันว่าฮอดขวบอันเฮาผู้น้อยก็เอาชมน้อยแหล้วเนาะเอาตามเดือนแล้วบัดนี้
อ่า <laughs> แม่น
โดย
อ่าว่าแต่
ทางอันน้องสุขสวรรค์เพิ่นนี่ได้จักปีแล้วเอื้อย
ได้ปีแปดเดือนครบ
อ่า
ปีแปดเดือน
เดือนสองนี่ก็พอดีสองปี
อืม
สองปี
โดย
งานวันโกนวันเกิดนี่ก็ยังบ่ได้จัดเลยเนาะ
โอ้ยบ่มีเงิน
<laughs> บ่มีงบเนาะ
โดยแล้วก็บ่เคยจัดหั้นน่ะเพราะว่าเราบ่มีเนาะ
โอ้ แม่นเราบ่เคยจักเทื่อเด้
เราบ่เคยมีก็เลยบ่เคยเฮ็ดให้ลูก
ว่าแต่บ่จิตกับบ่แสนเพิ่นมาหยังแหน่มื้อนี้
ทางพ่อบ่าวแสนเพิ่นก็มาเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็เพราะว่าสร้างเพิ่นอยากขอเบิกเงิน
โอ้มาจ่ายค่า
อ๋อ
โดย
สร้างบ่
ก็สิมาจ่ายค่าสร้าง
โดยเพิ่นเบิกห้าร้อยพอได้เติมน้ำมันมา
อืมเบิกก่อนเนาะ
อันทั้งอันสร้างเพิ่นนี่อยู่ทางบ้านใด
โดย เพิ่นอยู่บ้านดงพุง
เพิ่นดงพุงเทิงพู้
อืม
โดยแม่นแล้วอยู่เทิง
อ๋อ
บ้านแม่เฒ่าเนิดบ่เวียด
บ้านแม่ตู้เนิดเนาะแม่ตู้ร้อยปีเฮานั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นแล้วแม่นแล้ว <laughs> เพิ่นมาจ่ายอ่าค่าสร้างพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่าเบิกเงินก่อนเนาะมื้อนี้
โดยแม่นแล้ว
<laughs>
ว่าพอได้เติมน้ำมันรถเที่ยวมาเฮ็ดเวียก
แม่น <laughs> โอ้บ่มีเงินเติมน้ำมันก็แม่นมาบ่อยากได้เด้เนาะ
โอ
โดย้
ยเนาะไผ
<laughs> ก็
เพราะว่าลิตร
สิย่างมาฮอดบ่คำ
ไกลเติบไปพี่น้องเอ้ยแม่น
ลิตรหนึ่งถ้าห้าพันแล้วแม่นบ่
อืมแม่น
แม่นๆลิตรหนึ่งซาวกว่าๆพู้นแหละ
แต่ก่อนนี่โอ้ยสามสิบพันเต็มถังเนาะสามสิบห้า
เว้าอย่างสามสิบพันบ่คำเอ้ยซาวพันนี่ซ้ำสิฮ้วน
อ่า
แต่เหนือฮอดใต้
คุมื้อนี้โอ้ย <laughs> คุมื้อนี้อ่า
เดี๋ยวนี้สามสิบพัน
แสนพู้นแหละ
แพงพ่อพี่น้องเอ้ยแม่น
นี่โอ้ยเนาะ ออกแต่นี่หาอันหยังบ้านนาทรายเนาะก็สิบ่ฮอดเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
แสนขึ้นไปพู้นแหละเดี๋ยวนี้
หลักแสนเดี๋ยวนี้นะพ่อพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละถ้ารถไปประหยัดก็อยู่เนาะไปได้ไกลแต่คือรถใหญ่เฮานี่สามสิบพันนี่อ่านว่าบ่ฮอดเนาะบ่ครับเนาะ
อืม แม่น แม่นแม่น <laughs> ว่าแต่พาอาช่างเพิ่นกินข้าวกินน้ำได้แล้วว่า
โดยกินแล้วพักเที่ยงแล้วก็เพิ่นก็มาผสมปูน
เออ อาๆๆ
สร้างก็หิวน้ำให้เพิ่น
<laughs> ก็มีแต่ว่าอ่าเฮ็ดไปนำเพิ่นเทื่อเล็กเทื่อน้อยแหละเนาะ
โดยแม่นแล้ว
จับเล็กๆน้อยๆ
เพราะว่าเวลาเพิ่นต้องการอิหยังแบบเหล็กบ่พอบ่หรือว่าลวดบ่พอโดย
แม่นพอ อืม
ก็พอได้อัน
ก็ได้ไปซื้อให้เพิ่น
นี่เนาะ
อืม
โดยแม่นแล้วถ้าว่าเราบ่มาอยู่นำแบบอิหยังเพิ่นต้องการหยังก็
เนาะ
บ่จักบาดนี้
โดยแม่นแล้ว
<laughs> อันนี้พออันเป็นตีนเป็นมือ
โดย
หั้นแล่นให้เพิ่นแหน่
แม่นแล้วก็เอาง่ายๆก็เอาความรู้ไปนำบ่
โดย
แม่นแล้ว
คำเอ้ย
โดยเพราะว่าเพื่อนเราก็สิแล้วไวแหน่
โดยแม่นแล้ว
<laughs>
สิช่วยกันไปโดยแม่นแล้ว
ก็เฮ็ดช่วยกัน แหละเนาะ
เพิ่นได้งานเราก็ได้เรือนคือว่า
แม่น
แม่นแม่นแม่น
โดย
อีกบ่โดนดอกไปเนาะ
ก็ช่วยๆกัน
โดย
คือสิบ่โดนดอกพ่อพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่ามีงบเข้ามาตลอดนี่บ่เกินปีนี้ปีหน้าเนาะบ่คำเนาะ
บ่เกินแม่น
โด
อันนี้ก็ตามเฮ็ดไปค่อยๆเป็นค่อยไปคือว่าเนี่ยเนาะ
ที่ละคันก่อน
เอาง่ายๆบอกครับเอ้ยคิดว่าปวกเนาะไปอันหยัง
โอ้พ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทรายมาแล้วเอ้ยทรายมาแล้ว
ไป กวดโพนปั่นโพนเนาะ
ทรายมาแล้วบ่เวียดเอ้ย
เอ๊ะอันรถชายมาบ่
แม่นไปไปไปเบิ่งทรายก่อน
ไปจะไปเบิ่งรถชายพุ่นแหละเนาะ
อ่าพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าๆ
เฮ็ดไวๆเพิ่น
พ่อพี่น้องทรายอ่าเพิ่นมาแล้ว
รถชายนี่ไปสั่งได้จักมื้อเลยเนาะน้องเพชร
โอ้ทางโอ้
อ๋อพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังอ่า
ตามรถก่อนบ่
เข้ามาทางนั้นก็ทางอ่าบ่เตียงเพิ่นพ่อพี่น้องทางบ่เตียงเพิ่นก็เข้ามาคือกัน
ยางมันไปสั่งเครื่องเดียวได้
เพิ่นสิเอาลงทางใดน้อบัด
ได้ขาดเกินกะ ย่างไปก็ได้นะกับพี่แต่กับเมื่อยอยู่เพื่อนน้องกับไกลอยู่ว่าไกลกับเพื่อนน้องเนาะไปไปบอกเพื่อนบนเอาแห่เอาท้ายลงแหละเนาะ
จะสิไหว้ใส่
ฮะไว้ใช้ซะ
ไหว้นี่บ่เข้ามา
เข้าบ่ได้ดอก
ไว้นี่เขามา
บ่ได้แล้วเนาะ
เข้าบ่ได้
บ่ได้เนาะ
เข้าบ่ได้
แค่บ่ถอกนี่
นี่เนาะไอ้พอดีรถชายเพิ่นมาฉันก็ให้เพิ่นเฉลียงเข้ามาบ่นี่บ่อันนี้บ่นะอ้าวรถผู้ใดนี่
อืมทางทางทางไอ้เตียงก็มาเด้เนาะ เออไอ้เตียง
อ๋อเดือดมาแท้
อืม
เบิ่งครับน้องเอ้ยโอ้
แห่ก็ยังบ่หลายปานใด
โอ้คือถกอันนั้นแท้
เข้าหันเลย
ว้าเอาหันเลยบัดนี้
ถกนั่นเลยบ่
แม่น
น้องเอ้ย
คือเจ้าทางเนาะ
เพิ่นก็ถอกใกล้ทางแท้เนาะ
ต้องจอดทางโพดทางโพด
เนาะ
มีส่วนเขามาอีกแล้ว
น้องเอ้ย
เออ
มันสิเขาว่ามันก่อนค่ะ
เขียนเข้ามานี่เนาะ
ร้อยบาทนี้เพิ่นน้องเอ้ยเนาะถ้าว่าพลิกพุ่นเข้ามาบ่นี่นี่สิพอดีนะ
โดยเสียนเอาน้อยหนึ่ง มันใกล้ทางอีกอย่างก่อนทายไป
อืม
มาส่วน
พี่น้องเอ้ย
ส่วนเข้ามาเทื่อเล็กเทื่อน้อยอะนะ
มีส่วนเอาโดยบ่เป็นหยังดอกยืมล้อเพิ่นมา
แม่น เนาะมาฮอดอันเดินเรือนได้เด้เนาะ
โดยฮอดเดินเฮือนน่ะเฮ็ดเอาเอง
แม่นอ่าก็มีแต่ว่า
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะก็เรียบร้อยบัดนี้
อ่าสิมีแต่ว่าสิชวนเข้ามาในพี่ว่าเอื้อยบัด
โดยส่วนมาได้เพราะมันใกล้
ไอ้บัดนี้สิชวน
เออ
ทางเพราะ
สิหยังนี่ไผสิมาช่วยบัดเนาะ
เด็กน้อยลิ้นอีกเด้
เด็กน้อยสาดินเด้เนาะ
โดยเด็กน้อยค่ะ
บางทีก็งัวควายเข้ามาโอ๊ย
โดยงัวควายก็เหยียบ
งัว
แน่นอน
หมด
แม่น
บ่แม่นว่าแต่งัวควายดอกเนาะ
โดย
สมัยยังน้อยบ่คำคิดเห็นบ่เนาะกอกชายนี่คักแล้วเนาะควัดควัดควัดเข้าไปกระทบแขนว่าซั่นเฮ็ดอุ๊ยอุ๊ย
คิดเห็นอยู่ <laughs> แม่น หมูหมาเขี้ยควายเด้แบบ
อย่างเด็กน้อยก็หลายนะ
แม่นชวนเทื่อเล็กเทื่อน้อย
ขนาดลูกพี่ก็ยังมาเลี้ยงได้
เออเอาน้ำอึไว้เสียเด้เนาะ
โดยนะ
น้ำอึไว้เสียเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเขามีล้อก็ชวนฉันรออยู่
อันนี้น่ะเป็นลักของผู้ใดแท้นี่
อืม
รักของผ่าแล้ว
ลักไม้
อืม
คือเขาแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ด
ไว้เฮ็ดลักคือหยัง
ลองเฮ็ดตู้
โอ้ยยังเฮ็ดตู้อีก
โอ้
โดย
<laughs> เช็ดเสาเลยบ่โอ้จั่งใด๋ซะบ่เวีย
อ่าคือว่าหั่นแหละเนาะ
แม่น คือสิประมาณนี้เนาะ
โดยโดยแม่นแหละ
จั่งใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อเด้อ <laughs> จั่งใดก็สู้ต่อไป
จั่งใดก็สู้ๆว่าซั่นเนาะ
อ่ามื้อหน้ามื้อในก็มาเยี่ยมมายามใหม่อีกเอื้อย
โอ้ยแม่นแหละเนาะมื้อหน้ามื้อใดก็คือสิได้
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมานำอ้ายเพิ่น
กลับมาอีกคือเก่าเนาะก็บ่ปะบ่ถิ้มเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เกี่ยวไปงูมาหาคือเก่าแหละจนกว่าเรือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นสิแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น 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 โดย
เออเนาะก็คือสิประมาณนี้เนาะบ่าวคำเนาะ
แม่นเอาจั่งใดก็สู้ๆเว้ย
โดย
อยู่ดีมีแรงอ่ะสบายดีสบายีดี
สบายด สบายดีเนาะ
<laughs> โอเคไปพี่น้องเอ้ย
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ
สิได้พากันขอตัวเดินทางกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้
้บรรยากาศค่อยค่ำลงแลงไปพี่น้อง ทางบ่คำก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ไปพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณเพื่อนพี่น้องเนาะเบิดสุขุสุคนที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่าวคำและก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำเนาะท้ายนี้เนาะบ่าวคำก็ขอให้เพื่อนพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะอ่ะบ่าวคำก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเพื่อนพี่น้องบ๊ายบาย